สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ของส้มโอทุกท่านเลย วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ส้มโอนะคะ เหมือนเดิมเลย ตอนนี้นะคะแนะนำตัวรถนะคะ ช่วงกำลังเข้าหน้าท่องเที่ยวกับตัวรถเก๋งซีดานแบรนด์โตโยต้าและเป็นตัวรถไซส์ L นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ แนะนำเป็นเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะ เป็นตัวรถสีเทาเขียวรุ่นยอดนิยม เป็นตัวสีนะคะที่หายากสุดๆเลย ใครที่กำลังมองหา หรือสนใจจะออกรถในช่วงนี้อยู่สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ปักหมุดเบอร์ 0803742261 ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวของตัวรถก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis ปี 2016 มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ 1.6G นะคะ เป็นตัวรถสีเทาเขียว และที่สำคัญค่ะ กระจังหน้านี้เป็นกระจังหน้า3เส้น Minor Change รุ่นยอดนิยมนะคะ เลขไมล์นะคะ เพียงแค่ 100,000 กับอีกหลักพันกิโลเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรถสวยคัดเกรดคันนี้ราคาเพียง 369,000 บาท รับประกันค่ะว่าตัวรถโครงสร้างเดิม รับประกันตัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียว ปกตินะคะ เวลาทออโต้ซื้อรถมือสองเข้ามา ในการตั้งขายนะคะ จะเน้นเป็นรถที่เช็คประวัติได้ รับประกันโครงสร้างแท้เดิม และที่สำคัญค่ะ ตัวรถนะคะ ต้องไม่มีการชนหนักเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงสำเนา เช็คนะคะ ในส่วนของเลขไมล์แล้วต้องเป็นเลขไมล์แท้ต้องที่ทออโต้เท่านั้นค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นตัวรถนะคะ อย่างที่บอกเลยรถไซส์ L เป็นตัว Minor Change กระจังหน้า 3 เส้นของปี 2016 ตัว 1.6G นะคะ เป็นตัวท็อปของ 1.6 นะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ตัวกระจังหน้านะคะ แบบโครเมียม 3 เส้นมาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ โครเมียมนะคะ ถึงสุดแก้มข้างโคมไฟแบบนี้เลย ดูในส่วนของตัวไฟนะคะ รายละเอียดของตัวโคมเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีรอยแตกนะคะ สภาพใสๆสวยๆได้เป็นตัวไฟ multi มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดเดียวกันเรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆชัดๆสำหรับตัวเครื่อง 1.6 นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกด้านล่าง สามารถนะคะติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ด้านนี้ก็คือเราใส่ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้ ส่วนใหญ่นะคะ เวลาลูกค้านะคะ ซื้อรถแบรนด์หลักอย่างตัวแบรนด์โตโยต้าถ้าแนะนำนะคะ การใช้งานเอาไปแต่งเพิ่มนะคะ ซื้อเป็นตัวนะคะ ประมาณนี้ราคานะคะ 369,000 บาท เอาไปตกแต่งเพิ่มคุ้มกว่านั่นเอง มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแก้มข้างนะคะ รอยเชื่อมต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อเองไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยบิด ไม่มีรอยเบี้ยวเลย ตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กแบบ two-tone นะคะ หน้ายางอยู่ที่ 205/55 R16 นะคะ คันนี้ได้เป็นแม็กขอบ 16 ส่วนตัวยางเองนะคะ เป็นยางปี 2022 เลย ได้ยางปีใหม่นะคะ มาดูในส่วนของตัวซุ้มล้อภายใน ไม่มีคราบเยิ้มนะคะ ของน้ำมันเลย แล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อเองนะคะ สภาพเดิม กิ๊บยึดต่างๆ ตัว Duo VVTi อักษรตรงนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นเครื่องยนต์นะคะ มาพร้อมกับตัวรายละเอียดรถสวยๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกันกับบอดี้ตัวรถ ได้ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่ในส่วนของตัวนะคะ กระจกมองข้างแล้ว กระจกแบบพับไฟฟ้า มาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ กระจกนะคะแท้เดิมนะคะ ของตัว Toyota มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นเซอร์ auto alarm ตัวมือจับนะคะ มีในส่วนของตัวเส้นโครเมียมคาบด้วยนะคะทำให้ตัวรถดูเท่ยิ่งขึ้น มาดูในส่วนของตัวรายละเอียดกันบ้างนะคะ ของตัวรถเองภายในนะคะ ก็ได้เป็นตัวโทนสีเบจ ส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ต้องย้ำนะคะ เป็นตัว standard เลยก็คือเครื่อง 1.6 ภายในสีเบจนะคะ แน่นอนเลย แต่รายละเอียดที่ส้มโอจะให้ดูหลักๆ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแผ่นเพจนะคะ ด้านนี้เลยอยู่ฝั่งด้านข้างคนขับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ว่าแท้นะคะ ติดมาจากโรงงานต้องนะคะ เป็นในส่วนของตัวอักษรชัดๆแบบนี้ เช็คเลขตัวถังเลขตัวเครื่องต้องตรงนะคะ กับสำเนา แต่ปกติแล้วนะคะ ก่อนซื้อรถเข้าเนี่ยทออโต้เรารับประกันนะคะ เกี่ยวกับการซื้อรถอยู่แล้วว่า ต้องเป็นรถสวยคัดเกรดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวสันเงาคมต่างๆ ของตัวรถอย่างที่ท่านลูกค้าดูนะตรงนี้เลยนะคะ ว่าตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวผ่านการเก็บรายละเอียดมาแล้ว ทางทออโต้เน้นขายรถนะคะ ที่มีการปรับสภาพแล้วนะคะ ไม่ได้ขายรถตามสภาพเลย เราจะมีการนะคะทำความสะอาดและก็มีการปรับสภาพนะคะทำสปาภายใน ขัดสีเคลือบเงาการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ลูกค้าออกรถไปคือใช้งานได้เลย และที่สำคัญค่ะในส่วนของตัวรถเองนะคะ เราจะมีการแถมในส่วนของตัวการดูแลเพิ่มเติม และช่วงนี้นะคะ ลูกค้าออกรถที่ทออโต้ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าแถมนะคะ ดูแลในส่วนของตัวค่างวด ช่วยผ่อนถึง 2 งวดเต็มนะคะ เงื่อนไขตรงนี้ก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดสนใจนะคะ ยังไงก็สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ปักหมุดด้านล่างกันเข้ามาได้เลย แอดไลน์จากเบอร์ได้นะคะ มาดูในส่วนของตัวนะคะรายละเอียดรถกันต่อ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นตัวเครื่องยนต์แบบ 1.6 นะคะ standard เลย เครื่องไม่ได้ใหญ่เกินไปและไม่ได้เล็กเกินไปขยับมาจากตัว City 5ตัว 1.5 ใช้งานในตัวเมืองคล่องแคล่วค่ะ เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินรองรับนะคะ 9195 E20 นะคะ เติมได้ มาดูในส่วนของตัวบอดี้หลังกันบ้างนะคะ พวกโลโก้อักษรต่างๆ ตัว Corolla Altis อยู่ครบ รุ่น 1.6 นะคะ ชัดเจนติดเซ็นเซอร์ถอยมาแล้ว 2 จุด มีไฟทับทิมคู่ล่างนะคะ รายละเอียดของตัวไฟหลังเป็นไฟแบบหลอดไส้ผสม LED นะคะ ตัวรายละเอียดโคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตะไม่มีรอยร้าวสภาพสวยเดิมหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังคิ้วเป็นแบบโครเมียมตัดกันกับตัวรถนะคะ ประมาณนี้เลย ใครที่มองหานะคะ หรือสนใจตัวรถกลุ่มนะคะ ประมาณไซส์ L นะคะ เป็นตัวรถเก๋งใช้งานนะคะส้มโอก็แนะนำนะคะ กับ Toyota Corolla Altis คันนี้เลย มีในส่วนของตัวนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยนะคะ พวก นะคะตัวไล่ฝ้าต่างๆนะคะ ไม่มีรอยนะคะ ในส่วนของตัวการถูกขูดขีดนะคะต่างๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ออกรถที่ธอร์ออโต้นะคะ เกี่ยวกับพวกการติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดเราดูแลให้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดภายในนะคะ กันบ้าง สำหรับเบาะภายในนะคะ เป็นเบาะทรงสีเบจผ่านการปรับสภาพมาแล้วนะคะ ก็เป็นตัวสี standard ของตัว 1.6 อย่างที่บอก มาพร้อมกับในส่วนของความตึงของหนังนะคะ รายละเอียดของตัวหนังด้านหลังเนี่ยสวยเดิมหมดไม่มีรอยฉีกขาดเพดานด้านบนนะคะ อันนี้ให้ดูรายละเอียดด้านบนเลย ปกตินะคะก่อนส่งมอบเราจะมีการ test ในส่วนของตัวระบบไฟให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าออกรถไปนะคะ อันนี้ลูกค้าจะต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมไหมไม่ต้องนะคะ พวกระบบไฟเนี่ยเราเช็คให้กับลูกค้าหมดเลย เดี๋ยวลองมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะว่าคันนี้นะคะมีรายละเอียดหรือออปชั่นอะไรของตัวรถกันบ้าง สำหรับนะคะตัวกุญแจก็จะเป็นแบบคีย์ไขนะคะ เป็นแบบรีโมท อันนี้สตาร์ทให้ดูนะปัจจุบันเลยนะคะ กับตัวรถ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2016 คันนี้ไมล์เพียง 100,000 กับอีก 2,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้นะคะ ตรงศูนย์ แล้วก็ในส่วนของตัวแผงต่างๆนะคะ การควบคุมกระจกพับปรับแบบไฟฟ้าพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สภาพเบาะหนังเดิมนะคะ ภายในนะคะ เป็นตัวสีเบจคู่หน้าไม่มีรอยฉีกขาดสภาพสวย คอนโซลหน้ามาพร้อมกับตัวดีไซน์สีดำตัดด้วยนะคะ สีเทาอ่อนและตัวสีนะคะ เดียวกันกับตัวเบาะนะคะ ก็คือเป็นตัวหุ้มหนังคอนโซลหน้านะคะ ตัวเดียวกันกับเบาะเลย มาดูที่แผงข้างประตูนี้เป็นเหมือนกันทั้ง 4 บานนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวการหุ้มนะคะ เหมือนกันกับเบาะแล้วก็ตัดด้วยนะคะ ตัวสีเทาอ่อนนะคะ เป็นวัสดุของตัวรถ มาดูภายในนะคะ ตัวเครื่องเล่นกันบ้างได้เป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่นแบบ CD นะคะ เครื่องเล่นวิทยุปกติแต่แอร์เนี่ยยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวระบบป้องกันการลื่นไถลด้านนี้ด้วย มีตัวช่อง power outlet ให้ท่านลูกค้า 1 จุด สภาพเกียร์นะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ เป็นตัวหัวเกียร์ออโต้ และมีในส่วนของตัวที่วางแก้วให้ถึง 2 จุดนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ มีในส่วนของตัวที่พนักแขนช่องอเนกประสงค์ให้นะคะ 1 จุดการใช้งานปกติหมดเลย ไฟด้านบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟอ่านหนังสือตรงกลาง ไฟอ่านหนังสือด้านบนใช้งานปกติหมดทุกจุดทุกมุมนะคะ อันนี้ทำการ test ให้ลูกค้าดูเลยว่าก่อนส่งมอบนะคะ ตัวรถเรานะคะ เน้นนะคะ เป็นตัวรถคัดเกรดอย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นกระจกนะคะ ตรงที่บังแดดด้านหน้านะคะ รายละเอียดสวยๆนะคะ เพดานนะคะ ต่างๆ การใช้งานเนี่ยปกติทุกจุดทุกมุมนะคะ แอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่กำลังสนใจหรือกำลังมองหาตัวรถกลุ่มนี้อยู่นะคะ แนะนำเลย แต่ในส่วนของตัวนะคะ การเปิดของท้ายรถนะคะ ลูกค้าจะสามารถเปิดได้ 2 แบบเท่านั้นก็คือกดจากรีโมทนะคะ เปิดท้ายจากรีโมทหรือลูกค้าจะเปิดนะคะ จากด้านข้างตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือวิธีการเปิดท้าย เพราะว่าตรงท้ายนะคะจะไม่มีตัวเปิดนั่นเองนะคะ ตัวท้ายรถนะคะ ก็สามารถเปิดจาก 2 วิธีนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เปิดตัวน้ำมันนั่นเองนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยสวยอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของตัวรถกันต่อเลย มาดูสภาพของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ รายละเอียดของตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์แบบใหม่นะคะ Duo VVTi ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ที่ทาง Toyota ปรับมาแล้วนะคะ จากตัว VVTi ปกตินะคะ ก็เป็นตัวเครื่องยนต์แบบ 4 สูบตัว 1.6 นั่นเองนะคะ อัตราการกินน้ำมันอย่างที่บอกเลยก็คือใกล้เคียงกับตัวรถกลุ่มซิตี้คาร์มากๆนะคะ ไม่ค่อยกินน้ำมันนะคะ ก็ถือว่าประหยัดนะคะใช้งานในตัวเมือง มาดูในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมต่างๆ ตัวคานนะคะ ตัวน็อตยึดภายในต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นตัวคานด้านซ้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คนะคะ หรือว่าจะเป็นกิ๊บต่างๆ อันนี้จะเป็นด้านขวา สภาพสวยนะคะน็อตยึดต่างๆนะคะ ปกตินะคะ รายละเอียดรถเนี่ยอย่างที่บอกเลยคือเราเน้นคัดรถสวยเกรด A นะคะ มาให้กับท่านลูกค้า อย่างตัวฝากระโปรงก็เป็นแท้เดิมโตโยต้าประมาณนี้เลย ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ ในส่วนของการดูแล maintenance ก่อนส่งมอบน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้ และที่สำคัญค่ะในส่วนของตัวของเหลวนะคะ การดูแลอันนี้เราดูแลให้หมดเลย กรณีออกรถที่ธอร์ออโต้สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับเพื่อความอุ่นใจนะคะ อันดับที่ 1 เลยก็คือจะเป็นประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์นะคะ ดูแลอันนี้ให้กับท่านลูกค้าเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ กรณีนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ 369,000 บาท ลูกค้าขาผ่อนเริ่มต้นเพียงนะคะ 6,000 บาทเท่านั้นเองสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเครดิตดีนะคะ ออกรถนะคะ สามารถใช้ระยะเวลาแค่ 1 วันเท่านั้นนะคะ ออกรถได้เลย อันนี้ก็อยู่ที่เงื่อนไขอาชีพด้วย สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ปักหมุดกันได้เลย ย้ำอีกครั้งนะคะ กับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ คันนี้ก็ได้เป็นตัวรถปี 2016 นะคะ มาพร้อมกับตัวรายละเอียดรถนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย และในส่วนของตัวเครื่องยนต์แท้เดิมไม่มีการตัดต่อตัดแต่งตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยสนใจสามารถติดต่อส้มโอนะคะ ราคา 369,000 บาท รีบติดต่อธอร์ออโต้ได้เลย หรืออยากเข้ามาดูรถจริงที่ธอร์ออโต้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ย้ำนะคะกับตัวรถปี 2016 1.6G นะคะ เป็นตัวรถเก๋งขนาดซีดานนะคะ เป็นตัวรถไซส์ L สนใจนะคะ รีบติดต่อส้มโอได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของธอร์ออโต้กันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วย วันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ